โอ้กะสิมันแล้วเลยได้ยายนี่ รอผู้ชมก่อนเนาะ
อืม
แล้วค่อยคุย รอผู้ชมเข้ามาก่อน
ตุ กดเข้าไปยัง
ว่าเอฟเสียงดังเดี๋ยวเขาจะอยู่รอผู้ชมก่อน
จ้าจ้ากดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
รอผู้ชมก่อนนะคะ บรรยากาศดีๆเนาะรอผู้ชมก่อน วันนี้เอาสัก3 ทุ่มค่อยกลับบ้าน ทางพี่ก็เป็นตาไปอยู่ทางพี่ก็ดี เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ4 ล้านนะคะ4 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ ช่องเราขึ้นน้อยไปหรือคนอันคนจีนนะลองดู ขึ้นช่องเมื่อกี้นี้3 ล้านดวงใจ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูอีกมุมหนึ่งเนาะ สวยๆ มุมนี้ก็สวยนะ บ้านสวนเรา ขอบคุณ14 ล้านนะคะ14 ล้านดวงใจ ขอบคุณค่ะ
มันจะมีร่มเงาเยอะไง เพราะว่าเราอยู่ใต้ร่มเงาของ
สวยนะ ภาพออกมาสวยมากเลย
ให้เห็นมุมต้นอะไรนะต้นมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์อีกมุมหนึ่งเนาะ
ให้มุมทางซ้ายมือหน่อยเอียงไปทางกล้องทางซ้ายมือหน่อย จะได้เห็นว่าต้นไม้เราน่ะมันร่มเงายังไง
เดี๋ยวตัวนี้มันสวยแล้ว ตรงนี้มันสวยแล้ว
ไม่ให้เห็นมุมด้านซ้ายหน่อยนิดนึง
เห็นนิดหนึ่งเนาะ
จะเห็นว่าเป็นต้นไม้ใหญ่มากแผ่ไพศาลเลยแผ่กว้างออกมา
ปลูกมาหลายปีแล้วนี่
อันนี้ต้นเล็กนะต้นข้างหลังก็ให้ดูก่อน
แล้วให้ดูอย่างนี้เลยบอก
ให้ดูนี่ เห็นไหม อย่าให้เห็นมุมอย่าเร็วมากเดี๋ยวมันจะมองไม่ชัด
3 ต้นเรียงกันเลยเนาะ
มุมนี้ก็สวย
โอ้ มีพระอาทิตย์ด้วยสวยจังเลย เห็นไหมนี่โอ้มุมนี้สวยเลย
มุมนี้เนี่ยสวยนะ
พระอาทิตย์ทอแสง แต่ว่ากลัวเข้าไม่มีนะ ไม่มีเข้าตาเนาะ เอาไหม ตรงที่เป็นกุ๊กไม้ ต้นไม้อย่างนี้ กุ๊กไม้ <laughs> ต้นที่เป็นกุ๊กไม้อยู่สันดี
เอานี่ละนี่ละต้นไม้
ต้นนี้ก็สวยเนาะ โอ้ สวยนะนี่ สวยมาก สวยมาก ไม่ตาย เพื่อนบ้านเราเยอะนะ บินไปบินมาวับวับไม่รู้
ยุงเหรอ ยุงเยอะเหรอ
แม่ ไม่มีแต่ว่าพูดถึงว่าไม่อะไรไม่รู้ ขอบคุณ37ค่ะ37ล้านดวงใจแวะมาทักทายก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ แวะมาทักทายให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบเจอหลายๆเนาะขอบเจอหลายๆขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะป้าแจ๋ว แฟนคลับติดตามกันตลอดทุกไลฟ์สดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณ39ล้าน นะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยแม่วิวตัวนี้สวยจริงๆเนาะ
อืม
เป็นภาพที่สวยมาก
อืมมันเห็นต้นสามต้นบอก เรานั่งอยู่ตรง
ขอบคุณ 45ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทาย ด้านหลังก็เป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์จะ ลับขอบฟ้าเนาะ45ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ52ล้านขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ให้ชมวิวไปเนาะ
ให้ชมวิวไปก่อน
ให้ชมวิวไปก่อนนะคะอย่าบางทีบางคนอาจอยากชมบรรยากาศนะคะไม่อาจจะไม่อยากได้ยินเสียงนิดนึงก็ของดใช้เสียงนิดนึง ให้ชมบรรยากาศร่มรื่น
เดี๋ยวกำลังหาทางเข้าอยู่ <laughs> ต่อไปไม่ได้เนาะต่อไปไม่ลืมระเบียบให้ไปเด้อ
ก็บอกไว้ละติวขอบคุณ64ล้านอ้าว54ล้าน แวะมาทักทายก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจนะแวะมาไม่มากก็ขอให้แวะมาทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆป้าเจ๋บอกว่าบรรยากาศดีมากสวยๆค่ะบรรยากาศสวยๆค่ะชมกันเลยนะคะ58ขอบคุณ58ล้านขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้บรรยากาศดีมากสวยมากเลยนะเห็นไหมขยับนิดนึงก็เปลี่ยนไปเลยสวยบรรยากาศอืม
ที่สวย
อืม เราก็ไม่เคยมานั่งตรงนี้เนาะ วัน มันจะเป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าตุมาเราจะไปนั่งตรงเดินนั่นนะ
ตรงเดินใช่ไหม
<laughs> รู้จักเดินไหม ที่โล่ง
บางคนก็ไม่รู้นะคำว่าเดิน เดินนี่คืออะไรเนาะ <laughs> ที่โล่งเนาะ
เดินก็คือที่โล่ง <laughs> ที่โล่ง ตรงเนินดินน่ะ
เป็นที่หญ้าขึ้นให้วัวกินมันจะโล่งไม่มีต้นไม้
อืม
ภาษาเราเรียกว่าเดิน ขอบคุณนะคะ 57 ล้านนะคะ แวะมาทักทายก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เลิกงานยามเย็นนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆ สูดอากาศบริสุทธิ์กับสามสาวที่บ้านโคกนะคะ บรรยากาศรอบ บ้านสวนเรานะคะ บริเวณกว้างเนาะ
อืม
ถือว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ9ไร่นะคะ 9 ไร่ ปลูกต้นไม้ยืนต้นเยอะนะคะ
ไปเบิ่งตาข้างนอกก่อน
ต้นแดง ต้นมะม่วงหิมพานต์ต้น อะไรนะ ลืมแล้วต้น บะว่าอะไรนะ บะว่าเหรอ ขอบคุณ 46 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ สวยๆ ให้ชมบรรยากาศ ร่มรื่นนะคะ ดูภาพแล้วก็เหมือนกับไปต่างประเทศเนาะ <laughs> เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ บรรยากาศต้นไม้ 53 ล้าน ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ป้าเจ๋บอกว่าเหมือนจริงๆ บอกว่าเหมือนเมืองนอกเนาะ ป้าเจ๋บอกว่าชอบชอบ ขอบคุณ 40 ล้านนะคะ ที่แวะมา ทักทายให้กำลังใจนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะ ให้กำลังใจนะคะ โอ้ไปไหนหมดเลย ตกใจ เหลือ7 ล้านนะคะ รีบไปไหนเนาะแวะมาทักทายนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ สาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณ 35 ล้านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสียงน้องซีตัสนะคะ ได้ยินเสียงใครผ่านก็ จะเห่าอย่างนั้น ช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็จะ ทานอาหารนะคะ พักผ่อนนะคะ ได้ยินเสียงมีอะไรผ่านนี่ เห่าหมด บรรยากาศดีๆ ยามเย็น แวะมาทักทายก็ขอบคุณมากทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ณ ช่วงเวลานี้ยามเย็นนะคะ บรรยากาศดี เนาะอาทิตย์จะอัสดง ขอบคุณ 22 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีอะไรก็ทักทายกันได้นะคะ มีอะไรแนะนำก็แนะนำกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ป้าแจ๋วก็ส่งสติกเกอร์รัวๆมาให้กำลังใจนะคะ สวยบรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศเราสวยงาม บรรยากาศเราสวยงามมากเลย เป็นอะไร ดูก่อน ลมพัดเนาะ ถ้าลมพัดจะเป็นประมาณนี้ภาพจะเบลอๆนิดหนึ่ง ลมพัด พัดใบไม้ พัดเย็นๆค่ะ สบายจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มานั่งเล่นเนาะ บ้านสวนยามเย็น สูดโอโซนอากาศบริสุทธิ์นะคะ พระจันทร์ก็ข้างขึ้นเนาะ ข้างขึ้น8ขึ้น8ค่ำวันนี้วันพระเนาะ วันพระ ขึ้น8ค่ำ ขอบคุณนะคะ 21 ล้าน 23 ล้าน 21 ล้าน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณป้าแจ๋ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทาย ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ชมวิวนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะ 18 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงเวลาดีๆ อากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ยามเย็นเนาะ สบายๆ พระอาทิตย์ก็กำลังจะเริ่ม อัสดงนะอัสดงเนาะอัสดง ขอบคุณมากนะคะ 11 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านสวนเราก็ปลูกต้น มะม่วงหิมพานต์เยอะนะคะ ตัดไปก็เยอะเพราะว่า ถ้าไม่ตัดนี่ไม่ได้เนาะ ต้นมันจะเพใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเนาะ ก็เอาไว้บางส่วนที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนาะ
งัวออกคอกลืมงัวว่าซั่น
บางตัว
ก็จะมาเบิ่งกับเราได้พ่อนะ
บางทีนะคะ ถ้าลูกมันไม่สวยเราก็ ตัดทิ้งแล้วก็ปลูกต้นอื่นนะคะ ปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะ ก็จะเป็นต้นยางนา ที่เราปลูกทดแทนขึ้นมานะคะ
เอานึกว่าน้ำมีไม่มีน้ำอีกโอ้
ขอบคุณนะคะ 13 ล้านดวงใจ ที่ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 6 ล้านดวงใจ ช่วงหนึ่ง40แล้วลง7อ้าวตกใจหมด สวยสวยนะ
นั่นหรือยัง
บรรยากาศสวย
กี่นาทีแล้ว
12 นาที ขอบคุณนะครับ
ทำไมมันออกเบอร์ <coughs>
ขอบคุณ หลายๆไม่เบื่อนะสวยนะ
สวยไหม
ขอบคุณ ล้านดวงใจ เป็นบางช่วงเวลาลมพัดมาเนี่ยจะสังเกตจะเป็นเบอร์
อืม
แต่ถ้าหยุดแล้วก็จะสวยเลยทีนี้
โตดมาเทนั่นนี่โตดมาเทนั่นนี่
เหมือนกับเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะนี่
<laughs>
เห็นว่าต้นไม้เนาะส่วนมากเมืองนอกจะเป็นลักษณะโคนต้นไม้อย่างนี้นะ
อืม
ขอบคุณ11 ล้าน
มันแสงอาทิตย์มันสะท้อนออกมาไงมันจะสวย
12 ล้าน 11 ล้าน มันสวยเนาะ ร่มรื่นนะคะร่มรื่น
<coughs>
ก็เลยทำให้ตรงบริเวณใต้พื้นของมันเนี่ยจะมี หญ้าเกิดขึ้นมานะไม่ยังนะ
อืม
ไม่ยังนะ
เม็ด
กระดาษอะไร
น่าจะเม็ด
กระดาษเช็ด ขอบคุณนะคะ3 ล้านดวงใจนะคะ ยามเย็นบางคนอาจจะยังไม่เลิกงานเนาะ เฮ้ยเลิกงานแล้ว 4:30
น่าจะนั่นนะอ่ะน่าจะนั่นแล้ว เราจะไปดูต้นไม้นั่นดีกว่าแค่นี้ก่อนเนาะ
มุมนี้ก็ ให้ดูมุมนี้ก็ขอ หยุดไลฟ์ก่อนเนาะขอบคุณมากนะคะยายติ๋วที่แวะมาทักทายยายติ๋ว
จบแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ป้าแจ๋วนะคะ ที่กดถูกใจนะคะ
พอแล้ว
อย่าลืมมาแวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะขอหยุด
มาก
stream นิดนึงแล้วก็จะไปพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ